มั่นใจตัวหลวงปู่มากนี่ข้อเลยในอ่านี่ถ้าขนาดที่ท่านข้อน่าจะสวดมนต์หลวงปู่ศิลาอะไรนะกาลสิงค์ครับที่ตำบลอะไรบ้านอะไรเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับคนเยอะเหมือนกันนะครับดังหลวงพ่อเขาดังไงท้องเตะระวังนะขอให้เป็นปัจจัยที่ เปลนอหารสะท้อนะขอให้ชื่อชุดเดียวสองชุดก็ได้เนาะเดานะเข้าพันเข้าเสียเข้าเออครับหลวงพ่อใจลายได้ลาเพียงเพื่อนเอออาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเออขยับเข้ามานะท่านที่ถวายผ้าไตก็ขยับเข้ามาท่านที่อยากจะเขียนแผ่นทองฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนาก็เรียกเชิญได้เด้อยด้านหน้าหรือว่าใครบอกว่าตัวเอง เจ็บแข้งปวดขาเจ็บอ่อนๆแฉบๆไปเรื่อยๆก็ให้ไปเอาน้ำที่โอ่งแล้วไปส่งโอ่งนั่งข้างหน้านะเออส่งโอ่งนั่งข้างหน้าจะได้นั่งอยู่น้อมกินจะได้เป็นคนสุขสงบสุขสบายเด้อนะข่าวพลเรือนครับทุกวัวเลยเข้าแถวยางสำนักข่าวพลเรือนนะครับเข้าแถวส่งน้ำโอ่งนั่งข้างหน้าเด้อเอ้านีครับเอาทันทีบูชาพระไตรมาแล้วก็นั่งรอแป๊บนึงเด้อ ว่าอาจารย์น้ำพรมน้ำมนให้ตามที่พี่ก่อนมาแบบแล้วกันเนาะครับอ๋อขี้ผันอา่โาโทษครับตำบลอะไรฮะตำบลเชียงเครือนะเชียงเครือทเที่ยเชีย์เชียงเชียงเครือเรือเชียงเครือเรือไม้เอาเชียงเครืออำเภอเมืองอ๋อตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง ครับอยู่ที่อุทยานหลวงพ่อศิลาศิริจันโทนะครับตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะครับคนเยอะครับคนเยอะแน่นครับถวายสังฆทานกันเยอะเลยนะครับคนเยอะอนอยนเอะน่